สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปตัดแว่นตากันที่ร้าน Monde ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะมีความพิเศษหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกก็คือมีกรอบแว่นให้เลือกมากมายสไตล์เกาหลีมินิมอลตอบโจทย์วัยรุ่นวัยทำงาน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ เอส เซเว่น นะคะที่ดีไซน์เรียบง่ายทันสมัย match ได้กับทุกชุดเลยค่ะ หรือจะเป็นแบรนด์คอเต้นะคะที่ถูกออกแบบมาให้มีความกระทัดรัด ใช้งานง่ายน้ำหนักเบาและที่สำคัญ ราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยค่ะ หรือจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ คือแบรนด์พรูมค่ะ ที่ดีไซน์เรียบหรูมีความทนทานสูง ทั้ง สาม แบรนด์เนี่ยได้รับการการันตีคุณภาพจากองค์กรอุตสาหกรรมแว่นจากเกาหลีด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อเลือกกรอบแว่นกันได้แล้ว เราก็ไปตัดแว่นกันเลยค่ะ โดยกระบวนการตัดแว่นนะคะ จะมีการตรวจค่าสายตาและปัญหาต่างๆของดวงตาอย่างละเอียด โดยนักทัศนมาตร ซึ่งจะวิดีโอคอลเข้ามาให้คำแนะนำตลอดกระบวนการ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการมี B WAX Warranty ค่ะ หากใส่ไม่สบายสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ตลอด หนึ่ง ปีจนกว่าจะสบายเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีแว่นตากันแดดอีกหลายแบรนด์ให้เลือกอีกด้วย การเดินทางก็สะดวกบริการครบครันขนาดนี้ไม่มาได้ไงคะ